ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาเล่นกัน เขาวิ่งไล่กัน เขาเล่นอย่างนี้กันทุกวัน ไม่ต้องตกใจว่า เดี๋ยวหมากัดแมวไม่ต้องตกใจนะคะ เขาเล่นกันทุกวัน เมื่อกี้เขาวิ่งไล่ปิ๊ปปี้กับสำลีไปไหนไม่รู้ค่ะ เขาเล่นกันทุกวัน เขาหยุดเห่าเพราะว่าน้องกินน้ำนะคะ น้องไปกินน้ำ สำลีปิ๊ปปีหนีเข้าใต้โซฟาเขาเอาเขาเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็เห่ากันอีก เดี๋ยวแม่ถ่ายติดต่อให้นะคะ ตอนนี้เขาพักให้น้องกินน้ำก่อน เขาชอบเล่นกับน้องมาก เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ วิ่งไปละ วิ่งไปละ เห็นสำลีปิ๊ปปีอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาวิ่งกัน เขาวิ่งกัน อัง อังไลเขาหาเพื่อนเล่นค่ะ เขาหาเพื่อนเล่น แม่ต้องพูดค่อยๆนะคะ เขาหาเพื่อนเล่น มองดูมาดามข้างบน มองแม่ เขารู้ว่าแม่จับจับกล้องอยู่ เขารู้แหละ เขาหาเพื่อนเล่นค่ะ คือทุกคนเขานอนกันหมดอะนะคะ เขานอนกันหมด แต่ตัวเองอยากหาเพื่อนเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นเปาเต็มไหมคะ เปาเต็มนอนใต้เตียงนะคะ แฮปปี้ก็นอนตรงแพมเพิร์สพี่อังเปานะคะ แล้วก็ มาดามนอนอยู่ เขากำลังจะไปขู่เข็น เขากำลังจะไปขู่เข็นรับทอง เห็นไหมคะ เขากำลังไปขู่เข็นรับทอง นะคะ เห็นไหมคะ เอ้ย ข้างนอกเขาเล่นกันนะคะ กำลังไปขู่เข็นเขา นี่แหละค่ะ เด็กหญิงหัวหน้าห้องของทุกคน เขาเป็นอย่างนั้น เห็นไหมคะ ขู่เข็นรับทองค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้กับรับทองแค่ตัวเดียว อะไรก็ไม่รู้กับรับทองน่ะ อังไลคะ อังไลคะ หาแม่ด่วนค่ะ มานี่ค่ะลูก เป็นอะไรคะ อังไลเป็นอะไรคะ ไม่ได้ดั่งใจอะไรคะ ไหนเล่าให้ฟังสิคะลูก ไหนไหนมาเล่าให้ฟังสิคะ ไม่ได้ดั่งใจอะไร ไหนมาเล่าให้แม่ฟังสิคะ เร็ว เร็วคนเก่งมาเร็ว นี่แม่ซูมเอานะคะ มันก็เลยภาพแตกๆ มาเร็วเร็วเร็วมาดูสิ ไม่ได้ดั่งใจอะไร ไหนมาเล่าให้ฟังสิ มันเป็นยังไง ใคร ใครเป็นยังไง ไหนมาไหนมาจดชื่อให้แม่ดูสิ มานี่สิ ไม่ได้ดั่งใจตรงไหนไหนมาอธิบายให้ฟัง อ๋อจะโวยวายแฮปปี้อีก แฮปปี้ไม่สวยเหรอหรือยังไงเล่าให้แม่ฟังได้ไหมคะ แฮปปี้ไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่า ใครไม่ได้ดั่งใจมั่งไหนบอกแม่สิแม่จะไปจัดการให้เดี๋ยวนี้แหละ คนไหนไม่ได้ดั่งใจบอกสิลูก คนไหนมั่ง ยืน ความปวดหัวของแม่ค่ะ อังไลจะเป็นหมาที่เอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ โอเคหรือยังคะ โอเคหรือยังคะอังไลคะ แฮปปี้ยังไม่โอเคเหรอคะ แล้วหนูจะทำยังไงให้แฮปปี้แฮปปี้โอเคคะลูก จ้องแฮปปี้อีก เบื่อไหมคะ เอฟ ซี จ้องแฮปปี้อีกเห็นไหมคะ มาหาแม่เร็วนะโวยวายแฮปปี้อีกเห็นไหมคะ หาเรื่องค่ะเป็นเด็กหาเรื่องเห็นยังคะเป็นเด็กหาเรื่อง เกเรนะคะ อันนี้คือเกเรแต่ก็ไม่เคยทำร้ายแมวมีแต่แมวตีเอา เมื่อแมวทนไม่ไหวก็จะพากันลุมตี แล้วตัวเองก็เริ่มกลัวเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะอังไลนะคะทุกคน อังไลของทุกคนค่ะ อังไลจะเป็นเช่นนี้เสมอดูเอาไว้ค่ะ แม่ถึงได้ตั้งชื่อเขาว่าเด็กหญิงหัวหน้าห้องนะคะ เป็นอย่างนี้จริงๆ อังไลคะมานี่ค่ะลูกโอ้มันเป็นยังไงคะมันเป็นยังไงคะไหนเล่าให้แม่ฟังสิคะมันเป็นยังไงคะ ไม่ได้ดั่งใจค่ะอยากบอก นอนซะค่ะเข่งเค้งค่ะลูกเข่งเค้งค่ะ สงบสติอารมณ์นะคะนะโมตัสสะค่ะลูกเก่งมากค่ะลูกสาวแม่เก่งที่สุดในโลกล่านะคะนะโมตัสสะไปนะคะ